Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
ไม้ เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น ผมพร้อมแล้วครับทุกคน ยามิร่างนี้เก่งมากครับ ชอบ ulti มากเลย โอ้สวัสดีด้วยครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตั๋วกับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับผมผมจะสุ่มตู้ลักก่อนนะ แล้วความรู้สึกของผมอะความรู้สึกของผมคือลักอะได้ภายใน ห้าสิบ ตั๋วแล้วก็พอ ใน ห้าสิบ ตั๋วเนี่ยผมคิดว่าผมได้ลัก เออ ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าสุ่มมานี่เกลือตลอดนะครับผมลักเอาแค่ตัวเดียว ส่วนยามิดูดวงก่อน ดูดวงก่อน แต่น่าจะเอาการันตีเลย น่าจะเอาถึงการันตีเลย เพราะว่ามีตั๋วดองไว้เยอะพอสมควร อันนี้ผมสายฟรีนะ ต้องเอาเจ๊มาสุ่มแล้วพี่เจ๊ไม่ไม่ว่างอ่ะ เจ๊ไม่ว่างวันนี้ เจ๊เจ๊ไม่ได้กลับมานะครับ เจ๊อยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับทำงานต่างจังหวัดนะครับ โอเค ไป เริ่มสุ่มกันเลยครับ เออเราเปิดแอนิเมชันอยู่หรือเปล่าวะ นั่นไง พอเราไม่เปิดมันก็ไม่เก่งไงครับน้องๆ มันต้องเปิดไงครับ มันต้องเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่ก่อนครับตรงนี้ <laughs> การันตีการันตียายามิเอาการันตีแน่นอน ยามิการันตีแน่นอน ยามิน่าจะการันตีแต่ลักอ่ะขอแค่ตัวมันพอ ขอแค่ตัวมาประดับทีมไปครับทุกคน เอาดวงผมไปจัดไปนี่ไงมือทองของแท้แล้วแน่นอนหรือเปล่า ลืมตาอ้าปากเลยไหมล่ะ อันนี้เรายี่สิบตัวใช่ไหมโควต้าของผมคิดว่าลักน่าจะโผล่ภายในโผล่ภายในห้าสิบตัวโผล่ภายในห้าสิบตัวนี่ยี่สิบตัวใช่ไหมยี่สิบตัวจัดไป จัดไปครับ ชอบ ulti ยามิเออ ulti ยามิโคตรเท่นะครับผมอนาคตมี attacker ที่ดีกว่าโนเอลไหมครับ ฟาหน้าร่างสามตาครับผม ฟาหน้าร่างสามตาครับ ฟาหน้าร่างสามตาเป็น attacker สายสีเขียวโจมตีหมู่ที่แรงที่สุดในเกม ฟาหน้าร่างสามตาครับต้องต้องจัดนะต้องจัดนะ มือรุ่งอรุณต่างหากอันนี้เราเท่าไหร่ละสามสิบต่อไปสี่สิบครับปลาตูทองพร้อมกับชุดสวย แล้วก็ลืมตาอ้าปาก เป็นไงลืมยังหลับตาอยู่ ไม่เป็นไร ยังอยู่ในโควต้านี่คิดว่าโลต่อไปต้องมาและสวัสดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ท่านกันด้วยนะครับ ตรงนี้มาแหมบอกขอกดไลค์ห้าสิบมันก็ให้กูห้าสิบจริงๆนะ มันก็ค้างอยู่ตรงนี้เลยเอ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกท่านกดไลค์สักครึ่งนึงอ่ะอ่ะขอสักครึ่งนึงอ่ะเนี่ยครั้งนี้มาแล้วประตูทอง ประตูทองพร้อมกับชุดธรรมดาแม่อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ บอกห้าสิบห้าสิบตัวลุ้น ล้นและล้นและล้นและเออล้นและล้นและนะถ้าคนดูสองร้อยนี่กดคนกดไลค์ขอขอร้อยหนึ่งได้ไหมขอสักครึ่งหนึ่งได้ไหม <laughs> เกินห้าสิบตั๋วแล้วครับแปดสิบตั๋วไม่มาเหรอ ไม่เกินแปดสิบตั๋วเฮ้ยมาแน่โอ้โหขอบคุณน้องบีมนะครับปาตูเงินปาตูเงินกดข้ามเลย ไปแล้วหกสิบตั๋วอ่ะจะเป็นอย่างที่น้องน้องบีมบอกไหมพี่นัตตี้หาเพชรยังไงครับเยอะจังอ๋อ อุ้ยสวัสดีพีด้วยนะครับ เอ่อจะบอกว่า เซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีตัวอะไรเข้ามาใหม่เลยนอกจากแอสตาปีกมาแล้วหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆด้วยซ้ำแล้วผมไม่ได้ใช้ตั๋วไปกับอะไรเลยเพชรไปกับอะไรเลย ไอครูไอไม่ใช่ไอชาลอตชุดยูกาตะ ผมก็เอากุญแจไปขาย ก็ไม่ได้ใช้ตั๋วไม่ได้สุ่มเพิ่มไม่ได้สุ่มอะไรเพิ่มเลยแล้วก็มันก็เกลือไงมันก็เกลือไงตรงนี้สวัสดีสองร้อยท่านกันด้วยนะครับตรงนี้ เออมาใหม่ต้องกดไลค์แล้วล่ะตามไนท์บอร์ดบอกนะครับผมเออคนคนดูสองร้อยต้องกดไลค์ร้อยหนึ่งอ่ะเออขอครึ่งครึ่งได้ไหมล่ะ เออเพชรเยอะเพราะว่าโอ้โหไปเจ็ดสิบตัวแล้วว่ะครั้งสุดท้ายที่น้องบีมบอกว่าแปดสิบใบมาแน่นอนแปดสิบใบมาโอ้โหแล้วชุดแล้วดูชุดเขาโอ้โห ถามจริงต้องเรียกอาเจอ่ะ ต้องเรียกอาเจจริงๆแปลกๆแล้วเออตามที่พี่ต้นบอกเลยครับแปลกๆครับ อาเจอยู่ไหนขอมืออาเจหน่อย อาเจอาเจดูอยู่เปล่าอาเจผมขอมืออาเจหน่อยได้ไหมสวัสดีครับผม บี วาย เอส นี่ เจ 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 เค หรือเปล่า บี วาย เอส สวัสดีด้วยครับ มา เอออันนี้ต้องได้ละเก้าสิบใบมาแน่เออ เออมาสักทีมาลุ้นกันว่าตัวลักหรือเปล่าอันนี้สุ่มลักก่อนนะสุ่มลักก่อนนะ อ่าเด้อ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  ยัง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  เฮ้ยหน้าการ์ดทีไรตกใจทุกทีเจอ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 การ์ดทิ้งดำ ยัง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  มามามาบุญยสิทธิ์อ๋อบุญยสิทธิ์สวัสดีครับบุญยสิทธิ์ยัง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 มามามา มาไหมล่ะกระทิงดำไหมล่ะ เฮ้ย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 มันแปลกๆแล้วนะมันแปลกๆแล้วนะ เอ้ยยังยังโอ้ตกใจนึกว่าชาลอตมา <laughs> ยัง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 เฮ้ย เอ้ยหน้าการ์ดก็พออย่าหน้าการ์ดก็พอกาทิงดำเฮ้ยมาว่ะ
気安く話しか
ยังอีกเหรอ โอ้หน้าการ์ด ยัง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  <laughs> ลุ้นว่าทำไมมันลุ้นขนาดนี้กาทิงดำเสียงรัก
僕は一人じゃない。
เออมันชื่นใจหน่อยตรงนี้ไม่การันตีครับผม
強いやつがいっぱいいそう。
ไปครับลักมาแล้วครับผมจะบอกว่าลักนี่ skill เหมือน SR เลยนะครับ skill เหมือน SR แค่มันเก่งกว่าแค่นั้นนะครับมาที่กิโลที่เก้าสิบว่ะได้ตัวมาแล้ว โอเคลักเราแค่ตัวละครพอนะครับเพราะว่าตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับต้องต้องนอกจากต้องปั้นสุดมาระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเห็น เออเซิร์ฟนอกไอ้คนคนต่างประเทศเขาเอาไปตีแอสตาปีกไม่เข้านะครับทั้งๆที่มันเป็นสีสีฟ้า attacker นะครับแต่นี่ครับ กุญแจ เอส แปด อยู่ไหนครับเขาออกไปแล้วครับผมเอาออกไปแล้วครับเอาออกไปแล้วฮะไม่มีระบบกุญแจแล้วครับกลายเป็น เราเหลือแปดสิบตัวใช่ไหมกลายเป็น การ์ดที่เราได้ตัว เอส เอส ที่ผ่านมาทั้งหมดครับเลือกได้เลือกได้ ตัวกากมาก <laughs> จริงเหรอ โอ้ มาครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบเอ็ดท่านกันด้วยนะครับ มาครับตรงนี้ มายามิคิดว่ากี่ตั๋วดีแต่ยามิเราเอาการันตีเลยนะยามิเราเอาการันตีเลยนะยามิอยากให้ออกเยอะๆเหมือนกันอยากให้ออกมาเยอะๆกันโอกาสออก เอส อาร์ ซีซั่นเท่าไหร่ครับซีซั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเอออย่าให้ดู rate ก่อน มาเดี๋ยวเราออกออกจากตรงนี้แป๊บนึงออกจากความเกลือแป๊บนึง ออกจากความความกลัวแป๊บนึงตู้ เอส อาร์ แปด จะมีให้เลือกไหมครับ อ่าไม่ไม่มีแล้วเออเขาเรียกว่า ต้องรอให้มันผ่านไปอีกซีซั่นหนึ่งก่อนมันถึงจะได้จะได้เลือกตอนนี้มียามิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นซีซั่นที่ผ่านมาทั้งหมดอันนี้จะเห็นได้ว่ายามิซีซั่นที่แปดนะแต่แต่ อีอีแม็กนากับชาร์ลอตซีซั่นที่หกและซีซั่นที่เจ็ดมันหายไปไหนวะซีซั่นที่เจ็ดโดนลัดครับคุณผู้ชมคุณผู้ชม โดนลัดครับแล้วก็การ์ดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีการ์ดของซีซั่นอื่นด้วยนะตัวที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะผมอยากได้ยูโน่ debuffer ตัวนี้นะถ้าได้มากรีดกว่ายามิอีกนะจริงๆเออ ส่วนตัวที่เหลือก็พยายาม ก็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 ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเออยามิได้มาก็ดีครับจะได้ทำห้าดาว <laughs> หกสิบเจ็ดตั๋วหกสิบเจ็ดตั๋วที่เหลือมา มากันต่อ สี่ถึงห้าเดือนครับที่เซิร์ฟที่เออนั่นแหละ โอ้ยลืมตาอ้าปากว่ะลืมตาอ้าปากว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะตรงนี้ยังไงทุกคน ลักไม่ได้กานะครับลองอ่าน skill แอล อาร์ กับสองดาวดีๆครับและการ skill เออมันต้องปั้นสุดพอสมควรเลยครับ ส่วนใหญ่ตัวตัวซีซั่นน่ะส่วนใหญ่จะทำพวก แอล อาร์ passive พิเศษขั้นสองหมด สองดาวขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับ น้องอานัสนะครับน้องอานัสนะครับ มากุกร มามามาอย่าเป็นการ์ดก็พอโอ้ยการ์ด ยามีปะล่ะเอออย่างน้อยได้การ์ดยามีหายากกว่ายามีเพราะฉะนั้นเราได้การ์ดยามีมาแล้ว ผมมาแล้วอ้าปากเลยเหรอโอ้โหอาเจมาพร้อมกับดวงจริงขอบคุณอาเจนะครับอาเจครับต่อไปตัวเลยปะล่ะต่อไปตัวเลยปะล่ะเจ สวัสดีอาเจด้วยครับอาเจมาแล้วนะครับอาเจอยู่ในแชทนะครับ เอ พี คืออาเจนะครับ อาเจครับขอพลังหน่อยครับไปครับตรงนี้ลืมตาอ้าปากเลยไหมล่ะประตูเงิน <laughs> ประตูเงินแต่ชุดสวยว่ะประตูเงินแต่ชุดสวยเออการ์ดยามิโหดมากๆเลยนะครับโอเคจัดไปครับได้การ์ดมาแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคสัสๆเฮ้ยเราพูดคำหยาบออกไปทำไมเออโอเคจัดๆไม่ใช่โอเคสัสๆโอเคจัดๆเออเพราะผมลืมบอกตอนที่ผมสุ่มร้อยโลได้ยามิสองดาวกับหน้า skill สองดาวผมได้ตัวซีซั่นอีกสองตัวนะครับโอ้โหทำไมดวงดีจังวะตีตีคุง ถ้าหลุด rate พี่ก็ไม่ได้เกลือและแค่พี่ดวงดีเกินไปเออนั่นน่ะสิ สวัสดีครับอาเจปั้นไหนตัวไหนสุดบ้างครับอ่าปั้นแอตตาปีกสุดครับแล้วก็จูเลียสครับแต่ว่าจูเลียสนี่ น่าจะเอายามิมาแทนแล้วเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนมาตรงนี้ยังเกลืออยู่พี่ได้ตัวครบยัง ยังขาดยามิร่างแอคอยู่นะอาเจเนี่ยต้องการตัวได้ได้ลังมาแล้วได้ลังมาแล้วก่อนการันตีเพราะฉะนั้นยามิเนี่ยต้องมาแล้วล่ะ อาเจ อาเจ๊ประตูเงินชุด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 สวยอ่ะไม่ลืมตายครับ เราสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะ เราสุ่มไปเท่าไหร่แล้วนะรักเราสุ่มไปเท่าไหร่เก้าสิบป่ะรักเราสุ่มไปเก้าสิบ ยามิเราจะเท่าไหร่ดูกัน ยามิเราจะเท่าไหร่ยามิเราไปหกสิบแล้วนะโอเค นี่พลังเจ๊ต้องมาแล้ว ครั้งที่ นี่เอามือมามือมาแปะมือมาแปะเจ๊ โอ้ยยัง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 ไม่มา เออลุ้งหน่อยไหมล่ะเออเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวไม่มาเจ๊ เราส่งไปหกสิบ สวัสดีเกือบสามร้อยท่านกันด้วยนะครับมา แล้วก็ครั้งเอาเจ็ดสิบครั้งแล้วใช่ป่ะต่อไปครั้งที่แปดสิบมาตั๋วเราจะหมดแล้วนะ ประตูเงินเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยครับน้องโดบนะครับลุงจ๊อบไปถึงนี้แจกไหมครับน้องไปหนึ่งดอกผมหมดตู้ละร้อยโลก็ดีครับก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ ยามิใส่เซ็ตโลดาวออฟลอง เอ็ม เอ ที เค พี พี อย่างตึงจริงเหรอ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ถ้าหลุดเลยจริงๆอยากได้ตัวไหนครับอยากได้ยูโน่ร่าง debuffer สีแดงครับบอกเลยว่าของแท้และแน่นอนของจริงฮะ ไปครับตรงนี้บ้าน่ะอย่าให้เสียชื่อพี่นัตตี้มือทองเออ ไปดิเจ๊เออมาแล้วมาแล้วแต่เราจะเอาการันตีเลยนะถ้าสมมุติมันได้ตัวมาเราเราไปต่อนะครับยามิสองดาวค่อนข้างดีนะจากที่ดูรีวิวมาสองดาวต้องสองดาวถึงจะดีอ้าวแล้วเรากดข้ามทำไม แล้ว ไลอาร์ไม่ต้องใช้แล้วไง ไลอาร์ไม่ต้องปั้นแล้ว โอ้ย oh no จะกดข้ามทำไมวะผมไม่เข้าใจปลาตูทองพร้อมกับชุดสวยมาเจ๊พลังเจ๊มาไปยังไปดิ มันต้องกดข้ามเป็นเขาเรียกเป็น pattern pattern สองเลยไงสองเลยไงสองเลยไงเออมันกดข้ามกดข้ามแบบเขาเรียกว่าให้ skip ดวงไปก่อน skip ดวงซวยไปก่อน เออนี่ดวงดีมาแล้วครับยามีสองตัวเลยปะล่ะยามีสองตัวเลยเฮ้ย
男ま
ยังยังแม็กหน้ากระทิงกูลุ้นกระทิงดำไว้ก่อนเลย เอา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 เออเจ๊สองขอสองเจ๊ขอสองยามีสอง ยามีสองตัวนี่การันตีอีกตัว กูแจ็คมันมาได้ไง กูแจ็คมันมาได้ไงวะแล้วแต่การ์ด season น่ะเออก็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 ดีมั้งก็ดีมั้งไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระทิงดำ จังอีกเหรอ ไม่เหรอมา เอ้ยลุงอรุณด้วยกูเสียวคำพูดขึ้นอย่างเดียวไม่ใช่อะไรเสียวคำพูดขึ้นอย่างเดียวมามาช้าแต่มาโล่อย่านะ
まだ
อย่านะ
生き残る。弱い者は排除する。
เอ็งเอ็งห้าดาวยังวะ
それだけだ。
อีมาดมาทำไม ยามีกูไปไหน สามร้อยสิบท่านสวัสดีครับ แจ็คเป็นคาร์บอย แจ็คเป็นคาร์บอยเอ็งมาไงเนี่ย โอเคโอเคโอเครู้รู้รู้แหละว่าว่ามันมีตู้ season ด้วยแต่นะแต่การ์ดมันได้ยากกว่าเยอะเลยนะ แม่ อีกร้อยตั๋วครับมา ตู้มัน bug ครับชุดสวยเฮ้ยเราจะมาสามรอบติดเลยเหรอถามจริง ถามจริง สี่รอบติดเลยไหมล่ะ สองเลยไหม <laughs> กูลุ้นกระทิงดำอย่างเดียวเลยลุ้นเลทเกินเฮ้ยอย่ามานะ อย่ามานะอย่ามานะขอร้องอีอีอีเปียเปียหน้าเนี่ยอย่ามานะขอร้อง ได้แน่ได้แน่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่บักแล้วไม่บักแล้วไม่บักแล้วเออกูหน้าการ์ดทีไรกูเสียวตลอดไม่ต้องเอาการ์ดแล้ว ไม่ต้องเอาการ์ดแล้วตอนนี้ มามา สักนิดนึงนะสักนิดนึงนะก่อนการันตีนะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตัวนี้ไม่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  กดข้าวไม่เอาไม่เอาไม่ลุ้นกาชิงดำไหมขอเสียง
僕の
ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอการ์ดอีกแล้วไม่ไม่ไม่การ์ดไม่เจ๊ กาชิงดำ ขอเสียงหน่อย
見なさいよ。どう？
ตัวอะไรวะ
私の水着姿。な、ないのよ。
เอาไปให้ใจร้าวเดี๋ยวนี้ เอาไปให้ใจร้าวเดี๋ยวนี้ป่าได้ยังไง สีแดงก็ขอเป็นยูโน่ debuffer หน่อยไม่ได้เหรอไม่ก็ราชินีเวทมนต์ก็ได้ เอาไปให้ ใจร้าวเดี๋ยวนี้ครับผมโอ้ใจร้าว โอ้โห จิตใจ เกมโอ้โนเอลนี่ห้าดาวตัวแรกของผมในไอดีเลยนะ แล้วมึงทำอย่างนี้เอาไม่เป็นไรเอาเศษไปแลกการ์ดก็ได้อะ อีกเก้าสิบการันตีมันจะมาสี่รอบติดเลยไหมนะ ปาตูนแม่ ต้องให้ค่าเอออาเจไม่อยู่เสียดายเออ เสียงเพราะซะด้วยได้สิ สวัสดีสามร้อยแปดสิบห้าท่านกันเลยครับยังเกลือยังไม่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปู่มาแต่ปู่ปู่ก็ปู่ห้าดาวไปแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดแปดสิบทีการันตี ไม่หรอก ไม่หรอกปลาตูทองมันไม่ถึงการันตีหรอกใช่ไหมเจ๊ไปแท็กมือตื่นตาปากอืม อยากจะกรีด เออเฮ้ยเรียกฟินลั่นมาก่อนดิถ้ามีฟินลั่นอ่ะยามีมาแน่ ดูก่อนเลยฟินลั่นมาหรือเปล่า ฟินลั่นยังไม่มาว่ะ นี่อาการฟินลั่นมาฟินลั่น นายน่ะเปิดวาร์ปให้ยามีไปนั่งขี้พอแล้วเปิดเปิดวาร์ปมายามีให้ตจุดติที่ไอดีนี้ซะ ปลาตูทองพร้อมกับชุดสวยมันแน่นอนแล้วของแท้แล้วแน่นอนของจริงของจริงลืมตาปากไป นี่ไงขอสองเลยไหมล่ะ สองเลยไหมล่ะไม่ไม่ไม่ มามาลุ้นกันลุ้นกันเอออยู่ <laughs> เอออาเจมันเริ่มมาเริ่มมาดูอนิเมะ Black Clover แล้วครับเออนี่การ์ดฟินลันมาเพราะฉะนั้นฟินลันเปิดวาร์ปแล้วฟินลันเปิดวาร์ปแล้วอ้าวเรา SR ไปสองแล้วโอเค มากาชิงดำ ขอเสียงหน่อย ยังอีกเหรอเออรัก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 อ่ะ โอ้ยอย่านะอย่ามานะอย่ามานะขอร้องอย่าการ์ด ยืดการอะไร อีเวนนี่อีกแล้วตั้งแต่แอตตาปีกกูย้อนกลับไปดูคลิปแอตตาปีนะไอตัวนี้แม่ มาทำไมสี่ร้อยคนสวัสดีด้วยครับแชทโอ้สี่ร้อยคนขอกดไลค์สองร้อยเลยได้ไหม โอ้ยการันตีจริงเหรอเนี่ยหกสิบอีเปียมาเลยมาปลาตูทองพร้อมกับชุดสวย โดดงานมาเดี๋ยวนี้ครับ เออเอ้ยกระตือนตาปากเอาเรื่อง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  เอาเรื่องมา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  มาหน่อยมาหน่อยขอเสียง ขอเสียงอย่างเดียว ปะขอเรียกว่าอะไรวะดีครับเออสวัสดีลูกเบสด้วยฮะขอเป็นกระทิงดำพร้อมกับเสียงอันน่าลื่นลมอย่าเป็นการ์ดนะเว้ย อย่าเป็นอย่าเป็นการ์ดนะเว้ยเชี่ยการ์ดอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยหลอกหลอน หลอกหลอนกูตั้งแต่เซิร์ฟไทยมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ หลอกหลอนจัดจัดเซิร์ฟไทยก็ห้าดาวไปแล้วนะนี่ นะนี่ ฟินลัน ฟินลันนายพายามิมาเดี๋ยวนี้เหลือห้าสิบโลครับ โอ้โหถามจริงกะจะเอาห้าดาวเนี่ยคือเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่ามันว่ามันได้ติด rate อะได้มาสักสองตัวแล้วก็การันตีหนึ่งตัวผมกะจะทำห้าดาวอยู่นะแต่นี่มันไม่มาเลยว่ะ เฮ้ยมันไม่มาเลยว่ะ ถามจริง โอ้โห เออฟินแลนด์มาแล้วมาอย่างน้อย อย่างน้อยฟินแลนด์ก็มาแล้วครับฟินแลนด์ กลางอาณาเขตไม่ใช่คนละเรื่อง มึงเปิดวาร์ปเดี๋ยวนี้นะเปิดวาร์ปเดี๋ยวนี้นะ เปิดวาร์ปเดี๋ยวนี้นะอีกสี่สิบตัวนะอีกสี่สิบตัวนะมาภายเฮ้ยมาสองตัวมาสองตัวสองโลติดก็ก็ได้อยู่นะ เออโอ้โหมึงไม่ ไม่เปิดวาร์ปให้กูหน่อย นั่งอืออยู่อะยามิไปไหนอะดาบผ่ามิติอะ ยามิ โอ้โห จริงสามสิบตัวขอสองตัวเลยได้ไหมขอสองตัวเลยได้ไหมฮะ ขอสองตัวเลยได้ไหมลูกพี่ยามิเออฟินลันเปิดวาร์ปชุดสวยประตูทอง เออยังไม่ <laughs> มาแล้วอาเจ อาเจมาแล้วนี่ขอสองเลยไหมขอสองเลยไหมโอ้โห มาสักสองตัวให้ชื้นใจหน่อยก็ไม่ได้ เออ ตัว <laughs> ตัวไม่ค่อยโหดนะครับอย่าไปใส่สุดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆอ่ะอยากจะรีวิวแบบห้าดาวไปเลยนะครับผมเพราะว่า ธรรมดามัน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 ธรรมดาไปไงเออถ้าห้าดาวจะเก่งก็ได้สวัสดีสี่ร้อยสามสิบท่านกันด้วยนะครับ ตรงนี้ไอ้ยา ไอ้ยาดวงผมเอาดวงผมไปใช้ไหมครับเออตีคุง ตีคุงมาหน่อย รักเก่งไหมครับเพิ่งมารักเอาแค่ตัวพอครับ <laughs> มารุ่งอรุณสีทองอย่านะเว้ย
皆さん、ごきげんよう。
เอ ออย่านะเว้ยกาชิงดำขอกาชิงดำ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อย่าเป็นการ์ดก็พอเออกาชิงดำหน่อยเว้ยกาชิงดำ กุหลาบเหรอ โอ้ยเฮียชาลอตกูหย่อนนี่ก็เอ้ยยังเป็นยังลุ้นได้อยู่ เอ้ยอย่าการ์ดนะเว้ยเอออย่าการ์ดกาชิงดำ เสียงมา
お任せください。
อะ
お
เฮ้ย ชื่อซีซั่นแรกมาเลยวะ โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริงไหมเนี่ย โอ้โหแอสตากู มาครบหน่วยกระทิงแล้วเนี่ย โนเอลชุดว่ายน้ำแอสตาชุดนักเรียนฟินแลนด์กูมาครบหน่วยกระทิงแล้วหลุดมาไกลมาก <laughs> ไกลโขเลยอีกยี่สิบตัวมาไกลไปไหมอ่ะฟินแลนด์เปิดเปิดวาร์ปไปไหนเนี่ยมันเปิดวาร์ปไปซีซั่นแรกเลยเหรอ ถังแก๊สน้องๆก็ดูอยู่โอ้โห ดวงพ่อ โอ้โห การันตี <laughs> โอ้ไม่ปั้นมึงแล้วโอ้กะจะปั้นซะหน่อยยามิขี้แอกเอ้ย โอ้ถามจริง โอ้การันตีว่ะอันนี้มันการันตีใช่ไหมการันตีเลยเซิร์ฟญี่ปุ่นรู้สึกจะการันตีเลย จบจัดเลยโอ้อะไรอ่ะ เออขอสองได้ไหมล่ะขอสองได้ไหมล่ะสัญญาว่าถ้าโอ้โหมันไม่สองอะดิมันไม่สอง อาไม่อยู่เอออาเจไม่อยู่เสียดายเดี๋ยว ยูโน่ล่างปีกมาหน้าพาเอ้ยอาเจมาไงเอออาเจอาเจเดี๋ยวอาเจราชสีสิงโตมาเดี๋ยวอาเจมาสุ่มนะ อันนี้มันการันตีอยู่แล้ว อันนี้มันการันตีอยู่แล้ว ไม่เป็นไรอันนี้การันตีอยู่แล้วแต่ว่าเราเราเราจะไปดูหน้าตอนที่มัน act เราจะไปดูหน้าตอนที่มัน act ว่าเสียงมันมาเป็นยังไง เสียงมันมาเป็นยังไงเออนี่การันตีอยู่แล้วเสียดายว่ะเสียดายว่ะทุกคน กระทิงดำมาเสียงมาดิ ยังอีกเหรอ หน้า skill หน้า skill ไม่ได้ ไม่ไม่มันไม่มีการันตีหน้า skill มีแต่การันตีตัวเลยการันตีตัวเลยการันตี ไม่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 น่า skill ไม่น่า skill เออกระทิงดำมาฟังเสียง ยังไม่มาอีกแอตตาหลอกหลอนกูเหลือเกินตั้งแต่การแล้ว ลิสมาไม่ไม่ไม่ เออให้ชื่นใจหน่อยเออ เดี๋ยวไปดู skill นิดนึงละกันก่อนก่อนปิดไอ้นี่ก่อนปิดคลิปคลิปยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย โอเคโอ้โหมาตัวสุดท้ายเลยนะสมเป็นการันตีจริงๆมาตัวสุดท้ายเลยเนี่ย จบเหลืออีกสามหมื่นเพชรไปสุ่มเจ๊เจ๊สิงโตเดี๋ยวเจ๊สิงโตต้องห้าดาวเออมีสามหมื่นเพชรเจ๊สิงโตอาเจ๊มากดให้ด้วยนะเจ๊นัดวันมาเลยเดี๋ยวดูแพทเลยเดี๋ยวดูแพทเลย ว่าอาเจ๊ราชสีมาวันไหนแล้วนัดเจ๊เจ๊ลางานมามาสุ่มเลยอีแอตตามึงสองดาวสองดาวได้ไงวะ ไลอางดาวหนึ่ง นะ อืมอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ อ่ะโอ้รักกลายเป็นรักโชคดีกว่าเฉยเลย อ่าดูดู skill ลักหน่อยก็ได้ ดู skill ลักหน่อยก็ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมเปิด full animation ลืมเปิด full animation อาเจต้องโชว์แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด full animation แป๊บ เปิด full animation แป๊บ โอ้โห มาเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าอะไร อ่ามาเรามาดูแบบเต็ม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 ตา อันนี้เรากดกดเล่นไปก่อนนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่แค่อยากให้เป็น full animation เฉยๆสี่ร้อยสี่สิบสามท่านครับสวัสดีด้วยครับตรงนี้คิดว่าจะปั้นดีไหมอ่ะ กูแล้วแล้วก็กดออก เดี๋ยวเจ๊สิงโตมาถ้าดวงดีจัดจัดปั้นห้าดาวไปเลยนะครับผมมันอยู่ที่ดวงอ่ะเหลือสามหมื่นเพชรเนี่ยสายฟรีอย่างผมมันไม่มีมันไม่มีเพชรมากกว่านี้ละ เก็บไว้เก็บไว้ อ่ามาดูมาดู skill ulti ลักก่อน มาดู skill ลักก่อนรู้รู้สึกลักจะเป็นการแปะแปะ
強いやつがいっぱいいそう。
buff แปะ debuff ไอ้นี่ไว้แปะ debuff สายฟ้า แล้วก็ระเบิดตาม stack นะครับผม skill หนึ่งเนี่ยแปะได้แปะแล้วมันจะมีสายฟ้าขึ้นหัวเนี่ยฮะช็อตต่อ dot ต่อ dot ต่อ dot stack ได้ไหม stack ได้ไหม stack เป็นสอง stack เป็นสองแปะไปอีก stack เป็นสามโอ้แม่เจ้า stack สามเลยเหรอ แล้วก็เก่งตาม buff counter stack ได้สามที skill สอง เปียง skill หมู่นะครับก็ทำ stun ได้ด้วยหรือเปล่าวะ รู้สึกยามิจะทำ stun ได้ครับปูแอนิเมชันหลอนจัดไปตรงนี้เปียงไป โอเค ลงไปนอนเป้าหมายรายเดียวแล้วก็ระเบิดตามสายฟ้าแล้วก็ buff counter ที่มีอยู่ประมาณนี้สำหรับลักต่อไปยามิคีแอค ต่อไปยามิคีแอค อ่ะยามิยามิ
強いやつがいっぱいいそう。
ยามิเองอยู่ไหน ต่อไปยามิ ยามิ มา ตัวเยอะจัด ยามิเราได้การ์ดมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็โหเสียดายมันไม่มาก่อนการันตีวะ skill หนึ่งครับทิมแทงครับผม ไม่มีอะไรนะทิมแทงเฉยๆ skill สองเป็น skill หมู่ครับ ก็เปียงไปโอ้โหเทจัดเลย skill สองนี่ตุดแล้วก็ติดผลเอ่อเลือดไหลนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมีเลือดไหลอยู่เราตีไปอีกทีนึงจะติด stun นะครับ จะติด stun นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะติด stun ครับถ้าถ้าศัตรูติดเลือดไหลอยู่แปลว่ามัน combo กับราชินีเวทมนต์ได้นะครับแล้วก็ ulti ของเขาครับ ไปครับตรงนี้
おっしゃ
เดี๋ยวแช่
騒げバカ野郎ども。
บักกะลูโหเรลูบักกะลูพามิติเปรี้ยงครับเรียบร้อย นี่ครับและนี่คือทั้งหมด <laughs>